In the season of life when we take that, do you hear the words?
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาขอพูดถึงเรื่องธนบัตรกันบ้างนะครับ ซึ่งธนบัตรหรือแบงค์ที่จะนำมาพูดคุยกันนี้ ในคลิปนี้เป็นธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทแบบที่ สิบสอง ซึ่งเป็นธนบัตรที่เราใช้หมุนเวียนในช่วงสมัยของรัชกาลที่ เก้า และปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนหลงเอามาใช้อยู่ และผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะทันใช้กันนะครับ หากพูดว่าธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบที่ สิบสอง หลายๆท่านอาจจะไม่รู้จัก แต่ถ้าหากพูดถึงธนบัตร ยี่สิบ บาท หลังอนุสาวรีย์พระเจ้าตาก ผมเชื่อว่าทุกคนต้องร้องอ๋อ ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันเป็นแบงค์ยี่สิบแบบปกติทั่วไป ราคามันไม่ถึงหลักพันแน่นอนครับ ราคาทั่วไปเลยก็ประมาณ สามสิบห้าถึงแปดสิบ บาทต่อใบเท่านั้น นี่เป็นราคาขายตามท้องตลาดนะครับ แต่ในคลิปนี้ทำไมผมถึงบอกว่ามันราคาแพง อยากให้ท่านดูธนบัตรที่อยู่ในคลิปให้ดีๆนะครับ ซึ่งผมจะทำสัญลักษณ์เอาไว้อย่างชัดเจน มันมีความแปลกแตกต่างยังไง ทำไมราคามันถึงได้สูงขนาดนี้ ให้ท่านสังเกตให้ดีๆนะครับ ตรงตัวเลขและหมวด หมวดอังกฤษจะอยู่ซ้ายบนคือปกติ แต่หมวดที่เป็นภาษาไทยมันดันกระโดดไปอยู่ด้านขวาบน เพราะปกติแล้วมันต้องอยู่ด้านขวาล่าง แต่แบงค์ยี่สิบบาทที่อยู่ในคลิปนี้ ตัวเลขมันกระโดดขึ้นไปด้านบนนะครับ เห็นไหมครับ แค่แบงค์มีลักษณะแบบนี้ก็โคตรแปลกแล้ว ราคาก็แพงมากแล้ว แต่ให้ท่านสังเกตดีๆอีกทีนะครับ เห็นหมวดด้านซ้ายมือด้านบนไหมครับ ที่มันบอกหมวดเป็นภาษาอังกฤษ ปกติแล้วตัวเลขต้องเหมือนกันทุกตัวกับหมวดภาษาไทย แต่สำหรับใบนี้บอกไว้เลยว่าโคตาละแปลก ตัวเลขยังมีการพิมพ์ผิดเพี้ยนไปหนึ่งตัวเลขอีก เห็นตำหนิที่ผมทำไว้ไหมครับ หมวดที่เป็นภาษาอังกฤษกับหมวดภาษาไทย ตัวเลขตัวที่สองที่เป็นเลขหก แต่อีกด้านหมวดภาษาไทยดันเป็นเลขห้า ทำให้ยิ่งโคตระแปลกขึ้นไปอีกมากมาย บอกได้เลยว่าพบเจอน้อยมากๆ ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าธนบัตรแปลกแบบนี้นะครับ ราคาซื้อขายหลักพันแน่ อาจจะถึงพันกลางๆ ถ้าสภาพสวยๆ อาจจะเลยไปถึงหลักหมื่นเลยก็ว่าได้ ซึ่งธนบัตรในคลิปนี้เป็นธนบัตรของพี่ท่านหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายสะสมเหรียญและธนบัตร ผมก็เลยขออนุญาตนำธนบัตรใบนี้มาทำคลิปเพื่อให้พี่ๆได้ศึกษาไปพร้อมๆกัน เพื่อใครจะเจอจะได้รู้ว่าธนบัตรแบบนี้มันมีราคาสูงและเป็นที่ต้องการของเหล่านักสะสมกัน ขอให้ได้ขอให้เจอนะครับ เอาละครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ หากมีอะไรที่ผิดพลาด ผมก็ต้องขออภัยกันมาณที่นี้ด้วย ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กดที่รูปกระดิ่ง ถ้าหากลงคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้ไม่พลาดในการรับชม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้า ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ